ค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องมิกิวินแฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามาทานอาหารที่
ห้องอาหารอะไรคะ
ห้องอาหารมายา โรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันที่จังหวัด
กรุงเทพมหานครค่ะ
ขอนะคะ
ค่ะ วันนี้เราตื่นค่อนข้างสายนะคะ คิวก็จะยาวนิดนึงน้องมิลินก็อยู่ตรงนี้นะคะ ยกมือ น้องมิลินทักทายหน่อยค่ะ ฮัลโหล หิวยังคะ หิวแล้วใช่ไหมคะ รอเดี๋ยวนะคะ ตื่นสายต้องทนนิดนึง คิวยาวมากเลยค่ะ มี noodle station ด้วย นะคะ โอ้โห น่าทานมากๆเลย มีเนื้อมีไก่นะคะ อันนี้ก็ station ไข่นะคะ นี่ egg station เราสามารถสั่งได้นะคะ มีออมเล็ต poached egg scrambled egg egg benedict แล้วก็ fried egg นะคะ ที่เขาทอดรอไว้แล้ว นะคะ อ่ะ ไม่กี่พาไปเลยค่ะ <laughs> หนูอยากทานอะไร น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง นี่ น้ำเต้าหู้อร่อย ชิมมาแล้วค่ะ มีเครื่องใช่ไหมคะมิกิเนาะ อร่อยไหมคะ
อันนี้คือน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ค่ะ ใช่ค่ะ
เต้าหู้
มาดูซิตรงนี้มีอะไรมั่ง ก็จะมีไข่ต้มนะ
มีนี้ด้วย
นี่อะไรคะ
อันนี้เป็นมะเขือ
เทศ อบค่ะ big tomatoes นะคะ อันนี้นะคะ มันฝรั่งอบ
เดี๋ยวเราไปกินน้ำกันนะ
ได้ค่ะ แล้วก็แฮมนี่ก็อเมริกัน breakfast พื้นฐานนะคะ <laughs> ขนมจีบนะคะ ซาลาเปานะคะ ซีอิ๊วอร่อยค่ะ นะคะ แล้วก็มีวอฟเฟิลนะคะ มีนี่ให้ราดๆด้วย เดี๋ยวให้มิกิมาราดน่าต้องชอบแน่ๆเลย แยมเนยนะคะ ขนมปัง เบเกอรี่พื้นฐานทั่วไปนะคะ นี่อะไรแอบดู อ๋อ ขนมปัง ก็เอามาอบร้อนๆนะคะ ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ มีโยเกิร์ตมะม่วงด้วย ก็น้ำต่างๆ ซีเรียล ของโปรดเด็กๆนะคะ อ๋อ ถั่วเนาะ เอามาโรยๆ ได้อร่อยอร่อย แล้วก็นม ชีสนะคะ นี่ มีให้3ชนิด นะคะ โชว์กันโชว์กัน นี่มีอันนี้ด้วยชอบมะนาวมากเลย ไม่ลองบีบกินละ อร่อย ผลไม้นะคะ ผลไม้สดนะคะ แตงโม สับปะรด แคนตาลูป นี่ก็มาโซนสลัดบาร์ dressing นะคะ นี่ น้ำสลัดก็มีให้เลือกประมาณ 4 อย่างเนาะอ๋อมีข้างบนนี้ด้วยให้เราปรุงได้ ไหนน้องมิลินน้องมิกีมิลินอร่อยไหมคะ อร่อยมากไหมคะหนูทานอะไรอยู่คะ แตงโมค่ะอ๋อหวานไหม อร่อยใช่ไหมคะนี่เยี่ยมไหมเยี่ยมเลยโอเค อ๋อกินเลยอ๋อนี่แฮมใช่ไหมคะทานอาหารเช้าอร่อยไหมคะ หนูทานอะไรบ้างคะ
ทาน
มีอะไรบ้างเนี่ยไหนขอแอบดูซิ
มีแฮม มีไข่ดาวมีไส้กรอกไก่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีขนมจีบแล้วก็ข้าวผัดด้วยเนาะเยอะมากเลยค่ะก็ breakfast ค่อนข้างหลากหลายนะคะแต่วันนี้คนเยอะมากเลยก็ตอนนี้ตักมาก็มีลองมีขนมจีบเนาะมีสลัดไส้กรอกแฮมนะคะเบคอนข้าวต้มไก่นะคะแล้วก็กาแฟก็คือสั่งได้แต่แอบเห็นมี station บะหมี่น้ำด้วยอยากทานอ๋อนี่บะหมี่น้ำของหม่ามีมาแล้วนะคะน่าทาน มากเลย
มันคือบะหมี่แล้วก็มีพริกด้วย
ขอตัว ใช่ค่ะเพื่อความแซ่บนะคะขอตัวไปทานก่อนนะคะ นี่ชิมเลยค่ะ แดม มิลินเอาช็อกโกแลตไหมคะ
แล้วก็เอา
เอาช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตทำหมดแล้วเนี่ย ราดไปก่อนเนาะโอเค ถือไว้นะถือไว้ ช็อกโกแลตของหนู มิลินเอาช็อกโกแลตชิพไหมคะ ค่ะอันโรยเลยค่ะ
แล้วก็ผมมาบอกว่าผมมาไม่อยากเอาอะไรเลย
วางเลยค่ะพอแล้วค่ะเอาถือไว้นะคะ
มาบอก
น้องไม่ได้โรยนี่ไหมคะน้ำตาลไหมคะ โรยเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ช่วยโรยให้หน่อยได้ไหมคะ โรยค่ะ โอ้ snow สวยไหม ให้น้องไม่ได้โรยมากให้น้องไม่ได้โรยมาก สองมือช่วยกันสองมือช่วยกันจุ๊บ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 
ไอ้วันแต่ว่า
โอ้โห มาเอาวิปครีมด้วยเนาะ
กับ แผ่นเค้ก เอามาโฟให้ผมมาหน่อย
น่าทานไหมคะน้องมิลินเดี๋ยวเพิ่งเอามือโดนค่ะ นี่คือของฝีมือน้องมิลินค่ะ มิลินมองกล้องไหนอยแล้ว แพนเค้กที่น้องมิกิทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่น่าทานมากเลยมีผลไม้ด้วยมีช็อกโกแลตมีเนยถั่วด้วยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ